อยากให้มีบรรยากาศแบบนี้ความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้น บ่อยๆเนาะต่อให้มันจะเกิดยากก็ตามแต่นะคะล่าสุดนะคะอิงฟ้าแล้วก็ชาล็อตเนี่ยให้สัมภาษณ์แสดงความยินดีกับโอปอนะซึ่งหลายๆคนก็น่าจะรู้ว่าแบบโอเค สองบริษัทมันไม่มัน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 เสียกันอยู่อะแต่ว่าโอเคเขาก็ให้สัมภาษณ์ในฐานะ นางงามด้วยกันเนาะซึ่งชาล็อตเนี่ยบอกว่า รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นตื้นตันใจมากๆเพราะว่าเป็นมงแรกของไทยนะคะจริงๆหนูเคยเห็นน้องโอปอตั้งแต่เด็กๆแล้วเพราะเรียนโรงเรียนเดียวกันปลื้มปริ่มที่เห็นน้องทำตามความฝันตัวเองได้สำเร็จดีใจด้วยแล้วก็ขอแสดงความยินดีอย่างเป็นทางการนะคะในขณะที่อิงฟ้ายืนอยู่ข้างๆนะคะก็บอกว่า ได้เห็นภาพบรรยากาศที่ทุกคนไปต้อนรับก็รู้สึกขนลุก เป็นมงแรกในรอบเจ็ดสิบสองปีเลยขอแสดงความยินดีกับน้องโอปอ ด้วยนะคะน้องสวยจริงๆดูเอ่อรอบตอบคำถามน้องสมมงมากจริงๆเนี่ย รู้สึกว่ามันเป็นบรรยากาศฟีลกู๊ดที่ดีอะเนาะ เออเราก็เลยแค่รู้สึกว่า ไม่ว่าจะบริบทมันจะเป็นอะไรก็ตามแต่เราเชื่อว่า คนที่ดูนางงามหรือว่าคนที่แบบเสพ entertainment เป็นชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านเจ็ดอย่างพวกเราเนี่ย ก็อยากจะเห็นมันผาสุกกันนะในทุกฝ่ายแหละ แต่มันจะยากหรือมันจะง่ายมันก็คงเป็นเรื่อง อนาคตใครจะไปรู้แต่แค่รู้สึกว่า moment แบบนี้เราอยากให้มันเกิดขึ้นในบรรยากาศของแบบ เออ คนไทยด้วยกันน่ะเนาะนึกออกไหมคือต่อให้จะเป็นเวทีไหนก็ตามแต่นะแต่ถ้ามีสายสะพายไทยแลนด์อ่ะ ก็เชียร์หมดแหละ ก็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 กรี๊ดสุดใจขาดดิ้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนะ ก็อยากให้บรรยากาศแบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยๆเนาะรู้สึกว่าเออ เขาก็ น่ารักดีทั้งสองคนนี้นะคะอิงฟ้าแล้วก็ชาล็อตแล้วก็คิดว่า คงมีการคุยหลังบ้านมาแล้วแหละคงเตรียมตัวมาในระดับหนึ่งแล้วแหละเพราะว่า นึกออกไหมมันเป็นงานอีเวนต์เนาะแล้วก็ มัน มันคง มันต้องมีประเด็นที่พุ่งเป้าไปถามอยู่แล้วเรื่องนี้ก็ถือว่าถ้าเป็นถ้าเป็นการเตรียมตัวก็เตรียมตัวมาดีมากๆกับการตอบคำถามหรือว่ากับการที่แบบ โอเคแบบ แสดงความยินดีอะไรเงี้ยดีกว่าจะให้มันแบบ เออมันจะยิ่งแย่ไปใหญ่ถ้าเกิดวันนี้แบบสมมติไม่พูดอย่างเงี้ย นึกออกป่ะมันก็จะเป็นอีกฟีลลิ่งหนึ่งอะไรเงี้ยซึ่งก็เป็นสิทธิ์ของเขานะที่จะพูดหรือไม่พูดแต่แค่รู้สึกว่า เออความรู้สึกแบบนี้มันน่ารักดี คิดยังไงกันบ้างนะคะ ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อย